大家好，同学们好 สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ พบกันอีกครั้งกับวิชาภาษาจีนอ่าวันนี้เราจะมาทวนก่อนแล้วเราจะเข้าเรื่องใหม่ เพราะว่ามีบางคนเพิ่งเข้ามาเรียนครั้งแรกนะคะ แล้วเพื่อนก็ไม่มีหนังสือนะคะอ่าเราเปิดไปหน้าแรกของเรา อันแรกเลยบทที่หนึ่งคือตัวเลขใช่ไหมคะ ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่เป็นไร ในตัวแรกภาษาจีนอ่านออกเสียงว่ายังไงนะคะ อี
一二三
คือ
เออ
อืม
เที่ยว
ชีปาจิ๋วฉือใช่ไหมคะ
ถือ
ถ้านับเลขนับเลขเป็นภาษามืออ่าใช้นิ้วนับนับแบบภาษาจีนก็คือ อี เออ
เออ
ซานซื่อ
四
六
五六
六七七แบบนี้ชีปา
七八
จิ๋ว
มากเลยอ่ะ
ฉือฉือเราจะกำมือหรืออีกแบบหนึ่งก็แบบนี้ก็ได้ฉือที่เป็นไหมฉือนะคะได้สองอย่างอ่ะต่อไปทีนี้ดูหน้าถัดไป
สี่
หน้าที่หกสำหรับใครที่ไม่มีหนังสือหรือจดไม่ทันเดี๋ยวคุณนัทอาจจะมีถ่ายในไลน์ให้อีกครั้งนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนของเราอีกครั้งนะคะ
ไม่ใช่หนูด้วย
เราเรียนไปแล้วแหละหน้านี้
ถ้าใครลืมเอามาหนังสือ
ในหน้าที่หกนี้เป็นการผสมคำระหว่างพยัญชนะและสระ สระเดี่ยวในภาษาจีนคืออะไรเอ่ย สระเดี่ยวในภาษาจีนมีทั้งหมดกี่เสียงคะหกเสียง มี R O
อาร์ โอ
เอ
เออ อีอู
E U แล้วก็ U อันนี้เราเรียนไปแล้วตอนป .หนึ่ง ทีนี้สิ่งที่เราจะเรียนป .สอง ก็คือการประสมคำจากสระประสม สระประสมก็คือมีตั้งแต่สองตัวขึ้นไปสองถึงสามตัวถึงสี่ตัว ซึ่งมาจากสระเดี่ยวตรงนี้แหละเขาเอาสระเดี่ยวเนี่ยมารวมกันกลายเป็นสระผสม ตัวแรกของสระตัวนี้คือมาจากสระอา ตัวที่สองมาจากสระ อี สองตัวนี้รวมกันอ่านออกเสียงว่า I หรือว่า I ใช่ไหมคะ
ครูครับสวัสดีครับ
ครับอ่ะ
พี่หนูเปิดไมค์อยู่
แล้วทีนี้
ครับสวัสดีครับเพื่อนไม่ต้องสนใจพี่เขานะมันบ้า
อ่ะแล้วทีนี้ข้างหน้าเขาเรียกว่าพยัญชนะนะคะ ใครขีดเขียนจอเอ่ยขออนุญาตลบนะคะ ไม่ขีดเขียนจอนะคะ อ่ะโอเค ตัวข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าพยัญชนะ ก็คือตัวปัวปอปาพัวพอพานเราเรียนไปหมดแล้วแหละ อันนี้เราครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเรียนไปตั้งแต่ปหนึ่งแล้วนะคะ
I
เตอร์คือตัวเต่า แล้วก็เธอทอทหาร เกอคอไก่นะคะ เคอคอควาย เราก็เอาพยัญชนะเนี่ยมารวมกับสระประสมก็คือเป็นคำที่เราได้มาแบบนี้ ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าพยัญชนะสองตัวหลังเขาเรียกว่าสระผสมคำนี้อ่านว่าไป ไทไตไทยไกไข่สำหรับหน้านี้เดี๋ยวคุณนัทอาจจะส่งให้สำหรับคนที่เข้าเรียนใหม่หรือว่าหนังสือนะคะไลน์อีกครั้งหนึ่งต่อไปสระตัวถัดไปคือสระเอ้ยสระเอยมาจากสระเดี่ยวตัวนี้ตัวเออและตัวอี
ตอเอย
กลายเป็นสระ
เอย
อีตัวข้างหน้าเหมือนเดิมคือพยัญชนะ
ตอเอยเตยตอเอยเตย
นะคะ ตัว ตัวพัว
ตอเอยเชย
ตัวเนอตัวเลอตัวซือและตัวชื่อ
ตอเอยเชย ปอเอยเปย
ตัวชื่อคือควบกล้ำ
ปอเอยเปยพอเอยเพยดอเอยเดยตอเอย
รอเรือ ด้วย
ดับไปลูก
เตย
เขาบอกว่าแม่ไปธนาคารต้องพูดว่า
ตอเอย
อ่ะทีนี้ตัวนี้รวมสระเอยแล้วพยัญชนะอยู่ข้างหน้านะคะสองตัวหลังคือสระผสม อ่านว่าเป้ยเพยเนยเกยเจยเชยเชยตัวเนี้ยเป็นเสียงซอโซบวกกับคำควบกล้ำรอเรือ ถ้าเรามีเชยธรรมดาก็คือเชยเชยแบบไม่มีรอเรือ แต่ถ้าเกิดควบกล้ำรอเรือจะกลายเป็นเชยเชยแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นสระขึ้นต้นใหม่อ่ะหน้าถัดไปหน้าที่แปดบางห้องก็เรียนไปแล้วที่เราเรียนตอนเปิดเรียนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา บางห้องก็ยังไม่ได้เรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเทียเอ่อมาทวนเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สระของหน้าที่แปดคือสระอะไรเอ่ยใครรู้ ตอบหน่อยค่ะ
สระ
ใครรู้สระอะไรคะ
อุ้ยค่ะ
สระอุยเก่งมากค่ะ
สระอุยค่ะ
สระอุย อ่ะอันนี้คือสระอุยนะคะ สระอุย อ่ะอันนี้คือสระอุย สระอุยนะคะ สระอุยมาจากสระเดี่ยวอะไรบ้าง สระอ่ะคำนี้คือสระ อุยนะคะ
กูกับ โอ้ย
มาจากอะไรคะ ตัวนี้คืออะไร สระ
ตุย
อูแล้วตัวนี้คือสระ
ตุย ตุย
อีนะคะ รวมกันเป็นสระอุย
ตุย
พยัญชนะตัวข้างหน้า ตัว
ลุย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 
เตอ เตอคืออะไรเอ่ย
อารมณ์
ต่อเต่าใช่ไหมคะ เตอต่อเต่า ต่อไป เธอ เธอทอทหารนะคะ ต่อไป ตัวนี้อ่านว่า ซือ ซือคือจอจานนะคะ จือจอจาน ต่อไปตัวนี้ชื่อ ชื่อ ชื่อ ตัวชื่อเป็นคำควบกล้ำรอเรือ ตัวชื่อจะมีควบกล้ำรอเรือนะคะชื่อ
ชื่อ ชื่อ ชื่อ
อ่ะต่อไปตัวนี้เป็นชื่อ ชื่อ ตัวเนี้ยซื่อ ซื่อ ชื่อ ชื่อ เสียงมันจะต่างกัน ลองเอามือขึ้นมา แล้วก็ลองออกเสียงนะคะ ตัวแรกเป็นซอโซ่ก่อนนะ ชื่อ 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 มันเหมือนเราพูดไม่ชัดใช่ไหมเอ่ยลมมันจะออกมาเยอะกว่า ส่วนชอช้างตัวนี้ชื่อ ชื่อลมมันจะน้อยกว่า ถ้าเกิดเราไปฟังหรือได้ยินคนจีนเขาพูด เราลองเอามือขึ้นมา เราจะรู้เลยว่าเขาพูดตัว S หรือ C แบบนี้ ต่อไป ตัวถัดมาตัวนี้อ่านว่า ยือ หรือ อ่านว่ารือก็ได้นะคะ อ่านได้สองแบบ เขาจะออกเสียงว่ายือ ยือเหมือนควบกล้ำยอยักษ์รอเรือ
แม่แม่เขียนผิดให้ของพี่
เอาหนูก็แก้ตามครูสิคะ
อ่ะ เอาใหม่ เตอ เธอ จือ ชื่อ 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 ยื ลือ เมื่อเราเอาพยัญชนะมารวมกับสระนะคะ จะได้ดังนี้นะคะ ตัวข้างหน้า พยัญชนะสองตัวหลังคือสระประสม รวมกันคำนี้จะอ่านออกเสียงว่าตอ อุย ตุยนะคะ ตุย เราก็เอาพยัญชนะที่เราแปลงออกมาแล้วนะคะ มาเขียนเลย ต่อไป ทอ อุย ทุย ต่อไป ซอ อุย ซุย ตัวถัดไปค่ะ ชื่อนะคะ ชอนะคะ เป็นควบกล้ำรอเรือด้วยก็คือชออุยชุยชุยชุยมันจะมีควบกล้ำรอเรือด้วย ชุย ชุย ต่อไปชอช้างบ้าง ชออุย ชุย ชุยกับซุยชุยนะคะ เป็นซอโซ่ ซอโซ่นะ แล้วก็ชอช้าง ชุย ชุย ห่อลิ้นด้วย เอาลิ้นเนี่ยแตะเพดานข้างบนนะคะ เราจะห่อลิ้นเป็นเอ่อควบกล้ำรอเรือนะคะ ชุย ชุย ต่อไปอันสุดท้าย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะออกเสียงเป็นทางรอเรือมากกว่านะคะคำนี้จะอ่านออกเสียงว่ารุยนะคะ รุย รุย เราสามารถอ่านเป็นยือหรือว่ารือก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขานิยมเป็นรือนะคะ รออุย รุย ตุย ทุย จุย ชุย ซุย ชุย ชุยนะคะ แล้วก็รุยนะคะ谁做完了用举手ใครเสร็จแล้วยกมือ谁做完了用举手。